ก็ท่านนายกนะครับก็เรียกประชุมด่วนนะครับก็เรื่องนี้แหละนะที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ
ครับ
ก็มีการพูดพูดคุยกันนะครับเพื่อเตรียมหามาตรการรองรับหากสถานการณ์เข้าสู่ระยะที่สามหรือว่าเฟสสามเนี่ยนะครับว่ากระทรวงกระทรวงไหนจะต้องทำอะไรอย่างไรบ้างมีการเตรียมการกันไว้แล้วว่าจะต้องใช้กฎหมายใดเพิ่มเติมเป็นพิเศษหรือไม่นะเพราะว่าการประกาศเนี่ยมันง่ายแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากนั้นเนี่ยมันจะมีผลกระทบนะก็ต้องดูให้รอบคอบ
ครับ อืม ครับ
แต่ผมคิดว่าไม่นานหรอกนะเตรียมแล้วล่ะเก่งเฟส
อืม
เห็นเห็นตอนตอนเช้าอาจารย์วิษณุบอกว่าวันนี้ไอ้ศูนย์โควิดที่นายกเป็นประธานเนี่ยเดี๋ยวเขาจะประชุมกันเรื่องล็อกล็อกดาวน์เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องการปิดสถานบันเทิง
สามเนี่ย
อืม
ในในในบางบางพื้นที่ที่เสี่ยงเดี๋ยวก็ต้องรอรอดูมาตรการ
อืม ครับ ครับ
ตอนช่วงบ่ายที่จะออกมาครับผม
อืม
ครับ
นี่ฮะนี่ฮะอ่าแล้วก็หลังจากที่ท่านนายกว่าบอกว่าถ้าถ้ามีการประกาศเข้าสู่เฟสสามเนี่ยนะครับ
อืม
ใช่ครับ
ก็อาจจะต้องเตรียมโรงพยาบาล
ใช่ใช่
เฉพาะผู้ป่วยโรคนี้เลย
ก็เป็นโรงพยาบาลที่เปิดเป็นศูนย์เฉพาะกิจในการรักษาโรคไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยนะ
ครับ
โดยเฉพาะเลย ซึ่งตอนเนี้ย เขามองไว้เรียบร้อยแล้ว เป็นโรงพยาบาลที่สร้างใหม่
อืม
แต่ยังไม่ได้เปิดใช้งาน มีเตียงที่สามารถรองรับผู้ป่วยได้ประมาณร้อยร้อยเตียง
จริงๆก็ควรจะทำตั้งแต่แรกแล้วนะเ
นะครับ อืม
เออเออ
พราะตอนนี้เนี่ยผู้ป่วยที่ติดกันอยู่เป็นร้อยคนนะตอนนี้อยู่กระจายตามโรงพยาบาลต่างๆที่มีอยู่แต่ว่ามันไปรวมกับผู้ป่วยโรคอื่นๆด้วยไงนี่ไง
อ่า น่า น่าจะเอารวม อ้าวใช่ครับ
มันก็อาจจะไปแพร่เชื้อหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ว่ามาตรการในการป้องกันเนี่ยของแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยเขาขนาดไหนแต่ถ้าเอามารวมกันเลยเนี่ยที่เดียวน่าจะดีกว่า
ใช่ ครับ อืม ครับ
ใช่ไหมฮะนี่นี่ฮะ
เห็นเห็นว่าเขาเขาจะใช้โรงพยาบาลของกรุงเทพมหานครนะแถวแถวบางขุนเทียน
ครับ ใช่ครับนี่ฮะแล้วก็อีกอีกหนึ่งมาตรการที่วางไว้รองรับนะฮะหากประกาศเป็นเฟสสามเนี่ยก็คือก็คือนี่ครับอาจจะต้องนะฮะขอความร่วมมือเรื่องสถานบันเทิงเนี่ยพวกนี้อาจจะต้องปิดทั้งหมดสนามกีฬาสนามมวยผับบาร์ต่างๆเนี่ยอาจจะต้องปิดเลยนี่ฮะก็อาจจะมีกฎหมายพิเศษอีกชุดหนึ่งมา
อืม
ครับ ครับ
นี่ครับมีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับหลายวันก่อนนะฮะคุณเคที่พอตเตอร์ครับเป็นสสแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกาเขาลุกขึ้นอภิปรายนะครับลุกขึ้นอภิปรายในสภาเขาเลยนะฮะบอกว่า ประชาชน พลเมืองอเมริกันควรจะต้องได้รับการตรวจคัดกรองโควิด
ครับ
สิบเก้า เนี่ยฟรี เออเพราะว่า มันอยู่ในข่ายที่จะต้องรัฐเนี่ยต้องให้การอุดหนุน ไม่ต้องไปเสียเงินนี่ฮะก็หลายฝ่ายก็เห็นด้วย
อืม ครับ
เรามามองประเทศไทยเราฮะโอ้โหไปตรวจทีถ้าตรวจ
ครับ หลายตังค์นะ
เสี่ยง
ครับ
เสี่ยงไปตรวจถ้าไม่ถ้าไม่ติดจ่ายเงินเองมีหลายมีหลาย section น่ะเออถ้าติดไม่ต้องจ่ายกลับมาจากหรืออยู่ในกลุ่มภาวะเสี่ยงไม่ต้องจ่ายแล้วเนี่ยคือตอนนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเหมือนว่า เฮ้ยคนไทยยังต้องจ่ายเงินอยู่แต่อีกด้านหนึ่งหมอก็บอกว่าโอ้ถ้าบอกว่าให้ทุกคนไปตรวจทั้งหมดเลยเนี่ย อีกหน่อยก็แห่กันไปหมดเลยหมอก็ไม่ต้องทำอะไรมันก็จะเป็นข้อมูลขัดแย้งกันอยู่เป็นข้อมูลที่น่าสนใจอยู่ตอนนี้มีสสของเราคนหนึ่งฮะคุณกรณิตงามสุคนรัตนาครับเป็นสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐเขาเตรียมที่จะเสนอนะ
มันก็ ครับ
ให้รัฐบาลเนี่ย ตรวจคัดกรองหาผู้ป่วยหรือว่าคนไทยเนี่ยโรคนี้
ครับ อืม ครับ
แบบฟรีเลยนะฮะเราไปฟังความคิดของเขานะฮะสวัสดีครับคุณรัตนาคุณคุณกรณิตครับ
อืม น่าสนใจครับ
สวัสดีค่ะกรณิตค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม ที่มาที่ไปเป็นยังไงครับเรื่องเกี่ยวกับที่จะเสนอให้ทางทางรัฐบาลเขาตรวจคัดกรองผู้ผู้ที่ติด ต้องสงสัยว่าจะติดเชื้อโรคนี้แบบฟรีเลยครับ
คือ ดิฉันคิดว่านะคะในส่วนของโรคในส่วนของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ
ครับ
รัฐบาลเนี่ยจะต้องเข้ามาดูแลในเรื่องของค่ารักษาในเรื่องของการตรวจคัดกรองนะคะเบื้องต้นให้กับประชาชนเนื่องจากว่าจริงๆเรามีศูนย์สาธารณสุขของกทมนะคะหกสิบแปดแห่งที่กระจายอยู่ในทั่วกทมทุกๆสำนักงานเขต
ครับ ครับ
แล้วก็เราก็จะมีในส่วนของศูนย์อนามัยที่กระจายอยู่ทุกภูมิภาคของสังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะซึ่งจะเป็นหน่วยงานที่รองรับแล้วก็สามารถให้บริการประชาชนได้
ครับ
และที่สำคัญก็คือรัฐธรรมนูญนะคะในส่วนของ มาตรา สี่สิบเจ็ด เนี่ยในส่วนของวงเล็บสามก็บอกชัดเจนนะคะว่าบุคคลเนี่ยย่อมมีสิทธิ์ที่จะได้รับการป้องกันและขจัดโรคติดต่ออันตรายจากรัฐโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะคะดิฉันเองเนี่ยมองว่าจริงๆเราคนไทยเราควรจะได้รับสิทธิเรื่องสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่อง
อืม
เรื่องขั้นพื้นฐานที่ที่รัฐบาลหน่วยงานของรัฐจะต้องดูแลเรา
ครับ
ค่ะ
ครับคุณกรณิตจะทำอะไรให้ให้เป็นรูปธรรมครับเรื่องนี้
คือจริงๆตอนนี้ก็จะพยายามที่จะประสานกับทางรัฐบาลนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็โดยเฉพาะในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขที่เป็นแม่งานหลักในการที่จะดูแลในเรื่องของสุขภาพให้กับประชาชน ดิฉันเองนะคะ เป็น ประธานของอนุกรรมาธิการนะคะในส่วนของกองทุนแล้วก็องค์กรมหาชนแล้วก็
ครับ
ที่จะตอนนี้เมื่อวันวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะคะได้ได้ได้เชิญในส่วนของสปสชเนี่ยเข้ามานะคะในคณะอนุกรรมาธิการนี้เพื่อที่จะสอบถามแล้วก็ ตรวจตรวจว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนเรามีงบประมาณเพียงพอไหมในการที่จะดูแลแต่ว่ากรณีที่ที่คิดว่าจะต้องตรวจทุกคนที่คิดว่าแบบอยู่ดีๆก็เราไม่ได้เกิดแบบมีความเสี่ยงเราไม่ได้อยู่ในความเสี่ยงเราไม่ได้มีอาการเราเข้าไปที่โรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอก็คงไม่ตรวจให้
อืม
ซึ่งซึ่งถ้าตรวจเนี่ยก็อาจจะมีคิดค่าใช้จ่ายแต่ถ้าเกิดว่าตรวจเจอ โอเครัฐบาลจ่ายให้ทั้งหมดนะคะทั้งค่ารักษาแล้วก็ค่าตรวจแต่กรณีคนที่อยู่ในความเสี่ยงดิฉันยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าครอบครัวของเราเนี่ยมีคนหนึ่งที่ที่ติดนะคะแต่ว่าเรา
ครับ อืม
ครับ
อ่ะอยู่ในเครือในข่ายที่ที่จะเกิดความเสี่ยง
ครับ
เราเข้าไปเราขอไปตรวจแต่ถ้าเกิดเราไม่เป็นขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นว่าเราต้องจ่ายเอง
อืม
ซึ่งซึ่งดิฉันว่ามันก็ไม่ถูกนะคะถ้าเกิดว่าเราอยู่ในข่ายนั้น
อ่า อ่า
ซึ่งอันเนี้ยรัฐควรจะต้อง support
ครับ
หรืออีกอย่างหนึ่งเนี่ยซึ่งดิฉันก็ศึกษามาว่าเออก็มีหลายประเทศนะคะอย่างประเทศจีนหรือประเทศเกาหลีเนี่ยเขาก็มีอุปกรณ์ทางการแพทย์เครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัยโดยที่เป็นการคัดกรองเบื้องต้นแล้วก็ใช้งบประมาณไม่มากหลักร้อยบาทนะคะไม่กี่
ครับ
อืม
ร้อยบาท
ครับ
โดยการใช้น้ำลายหรือว่าใช้ หยดเลือดนะคะเพื่อคัดกรองตรวจเบื้องต้นซึ่งอันนี้ถ้าเกิดว่า รัฐบาลเนี่ยสามารถประสานไปกับประเทศที่เขามีอุปกรณ์เหล่านี้แล้วเราซื้อมาแล้วเราก็กระจายไปตามศูนย์สาธารณสุขหรือศูนย์อนามัยที่เรามีอยู่
อืม ครับ
เพื่อให้คนเนี่ยคนไทยเข้ามาสามารถตรวจได้ซึ่งใช้งบประมาณน้อยมากไม่ได้มากมายไม่ใช่หลักพันหลักหมื่นเหมือนที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนี้
อืม อืม
นะคะอย่างน้อยๆคัดกรองก่อนเพราะถ้าเกิดว่าคัดกรองแล้วคนนี้มีสิทธิ์ว่าว่าผลออกมาว่าเป็นมีสิทธิ์ที่จะเป็นเราก็ไปไปเช็คอีกทีหนึ่งให้ละเอียดที่โรงพยาบาล
ครับ
เพื่อที่อย่างน้อยๆคนไทยจะได้แบบสบายใจว่าโอเคตรวจคัดกรองครั้งแรกถ้าเขาไม่เป็นนะคะผลออกมาว่าไม่เป็นเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าโรงพยาบาล
อ่า
อย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ครับผมก็คือ
รัฐบาลควรจะต้องศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังนะคะ
ครับก็คือเพิ่มเพิ่มเอ่อเพิ่มสิทธิ์นะฮะในคนที่ใกล้ชิด
อืม ครับ
ผู้ที่ติดแล้วเนี่ยนะฮะว่าอาจจะไม่ต้องเสียเงินแม้ว่าจะไม่ติดก็ตามแต่เขามีภาวะเสี่ยง
อืม
ใช่ค่ะ
รวมถึงไป
ใช่ค่ะ
เอ่อซื้อเอาชุดตรวจที่มันราคาถูกจากต่างประเทศที่เขาตรวจแล้วได้ผลมาใช้นะฮะเอาละก็
อืม อืมเป็น
ต้องค่ะ
ฝาก
แนวคิดที่ดี
ฝากสสกรณิตด้วยกันแล้วกันนะครับขอให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จ
ด้วยความยินดีค่ะ
แล้วกันนะครับเอาละฮะวันนี้
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดี
ครับผม
ได้ค่ะค่ะสวัสดี
ครับนี่ฮะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
คุณกรณิตงามสุคนรัตนาครับสสกรุงเทพมหานครพลังประชารัฐ
อืม
ก็โอเคนะ
ความคิดแกดีนะใช้ได้
ใช่เออใช้ได้เลยนะเอาละครับอ่ะ